สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ เราไปต่อกันที่ราศีตุลธาตุลมนะคะ ใกล้ครบ สิบสอง ราศีแล้วค่ะ กับ เนื้อหาคอนเทนต์ที่เกี่ยวข้องกับคู่ชาวราศีตุลเป็นใครไปเกี่ยวข้องกับใคร แล้วค่อยถามว่าทำไมนะคะ วันสำคัญของชีวิตมีสองวันคือวันที่รู้ว่าเราเกิดมาแล้วบนโลกใบนี้ และอีกวันที่สองก็คือเราเกิดมาเพื่ออะไรนะโห ชาวตุลเองไปเกี่ยวข้องกับ วินาศนะคะ ทางไกลห่างไกลหนทางไกลเบื้องหลังนะคะ สามพฤศจิกายนค่ะและเป็นดาวตัวแทนตนเองกับ มรณะ การเดินทางไกล ปฏิวัติปฏิรูปเกี่ยวข้องกับมวลชนผู้คนนะมีดาวเกตกระตุ้นส่งเสริมเป็นแรงเชียร์ สี่พฤศจิกายนนะคะ อยู่ในเรือนสุขมรณะมาอยู่วินาศนะได้ทำการค้านะคะเบื้องหลังความ ทางไกล ก็ได้รับการสนับสนุน อยู่เบื้องหลังนะ ตนเองเกี่ยวข้องกับดาวพุธคิดพูดคุยขีดเขียนการค้า และเป็นดาวพุธสุภะ ความสำเร็จรุ่งเรืองเป้าหมายก็ได้พบกับ การค้าผู้ใหญ่เจ้านายสนับสนุน ความสำเร็จนะงานอาชีพมีกรรมอาชีพไปเกี่ยวข้องกับการค้า ทางไกลได้รับการสนับสนุนผลักดันนะคะกับการงานการสังคม ยี่สิบสี่พฤศจิกายนการงานอาชีพรุ่งเรือง ได้เดินทางไกลติดต่อการค้าค่ะ กับเพื่อนร่วมการงานการค้าการสังคมการสื่อสาร ก็ไปเกี่ยวข้องกับ การลงทุนราหู ปุตตะนะคะเกี่ยวข้องกับบริวาร การผลิดอกออกผล ราหูก็คือเงานะคะในเรื่องราวของ การลงทุน กับพันธุบ้านหลักแหล่งอสังหาริมทรัพย์ ที่มั่นคง ใหญ่โตนี้ ได้ พบกับ การลงทุนมีปัญหา ก็แก้ไขได้ ด้วยการ ได้พบกับเพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามสนับสนุนเล็งมาที่ลัคนานะคะตนเองก็ได้ลาภ ที่มั่นคง ลาภนั้นก็ สิบเจ็ดพฤศจิกายน ไปยาวๆเลย ที่ได้มาได้ลาภ การเงินการค้าจากอีกฝ่ายนะคะ หุ้นส่วนคู่ค้าคนรักคู่ครองการเข้ามามีหุ้นส่วนร่วมนะการงานการค้านะคะ ได้พบกับอีกฝ่ายสนับสนุนค่ะเพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามค่ะ ไม่ได้ทำอะไรตามลำพังค่ะ อันนี้ก็มาดูที่ไพ่ทาโร่ค่ะ วันสำคัญของชีวิตที่วันแรกเรารู้แล้วเรา เป็นใครรู้ยังนะคะและเกิดมาเพื่อ อะไร เจ็ดใบค่ะโหนะคะ ตรงบ้างไม่ตรงเลย ก็ปล่อยวางแต่ถ้าตรงก็ยินดีนะคะ มีความสุขสนุกกับสิ่งที่ได้ทำนะคะ อืม นะความโชคดีค่ะ โชคดีนี้ ถ้ามีคู่แล้ว อืมก็ได้ ลงทุนธุรกิจนะมั่นคงธุรกิจ นี้ ธุรกิจครอบครัวนะคะความโชคดี ไปยาวๆขยายผลออกไป ธุรกิจถ้าเกี่ยวข้องกับ ทางด้านสุขภาพดีค่ะ นะโชคดีมีความสุขโชคดีลงทุน ในสิ่งที่ทุกฉลกโชคเฉลา เออ แต่ก็ต้อง อย่าทำอะไรตาม อารมณ์นะคะอันนี้ราหูค่ะ ราหูอ่าอารมณ์ค่ะดาวเจ้าเรือนปุตตะนะอารมณ์ ปรารถนาสิ่งใดอยากได้อยากมีอยากเป็นอันนี้ก็ราหูไปอยู่อรินะคะ ก็ส่งแรงเอื้อมถึงการเงินผลประโยชน์ตอบแทนนะลาภ ลาภดีหรือไม่ดีก็คือลาภนะแต่ถ้ามุ่ง ไปทางด้าน ลาภผล มั่นคงผูกพันนะ ก็อย่าตกเป็นเหยื่อ ของ ความอยากนะคะนะเพราะความอยากทำให้เกิดความทุกข์นะคะแต่ถ้า ไม่อยาก อืม ก็ต้องใจดีใจบุญสุนทานนะ ต้องแบ่งรายได้ให้การกุศลนะคะ อันนี้ก็ได้พบกับ เพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามสนับสนุนนะ ราหูไปอยู่ในเรือนพฤหัส นะมีอุปสรรคปัญหากับเพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามนะพฤหัสนั้นก็เล็งมาที่ลัคนาต้องไฟดีใจดีใจบุญนะคะ ทำบุญสุนทาน ไม่เอาเปรียบใครนะคะ แต่ถ้าเอาเปรียบแล้ว ก็ผิดหวังแหละนะนะ ราหูนะคะอุปสรรคปัญหา ที่ไปเกี่ยวข้องกับ อืม เบื้องหลังนะคะการค้าการงานการสังคมนะผิดหวังค่ะมันไม่ได้ดั่งใจ เออ ก็ต้องคิดใหม่ทำใหม่นะคะ อันนี้ มี ดาวพุธนะ การงานอาชีพเกี่ยวข้องกับงานออนไลน์งานทางการค้า ตนเอง ก็ได้ พบกับ การที่คิด ปรารถนาอยากสิ่งใดลงมือทำนะคะ งานทางด้านเอกสาร เริ่มต้นได้เลยค่ะ อย่า กด ข่มเอาไว้นะคะปรารถนาสิ่งใดลงมือทำค่ะเป็นการเริ่มต้นนะ สำหรับบางคนที่เริ่มต้นไปแล้วสำเร็จค่ะ นะ นะราหู ตรีโกณไปที่ดาวอังคารนะได้ลาภ จากงาน วิชาการความรู้ค่ะลงมือทำด้วยประสบการณ์เจรจาคล่องเลยค่ะเจรจาพูดคุยได้หลายภาษาค่ะ อันนี้ก็ได้ ลงทุนผูกพันก็ได้พบคู่ มีเกณฑ์ เป็น คนอ่อนวัยกว่านะคะ คน ร่วมกันงานบุญกุศลค่ะ ไม่ประมาท กับ การติดต่อค้าขายค่ะ อันนี้ได้ทำงานทางด้านเจรจางานทางด้านเอกสาร ออนไลน์ทางไกล สำเร็จแล้วสำหรับคนที่ยังไม่สำเร็จนี้ก็ ผิดหวังบ้าง นะจะเริ่มต้นคิดลงมือทำตามความปรารถนา นะก็ เป็นการเริ่มต้นด้วยประสบการณ์นะมี นะ มีคนที่ทำสำเร็จแล้วค่ะ ดาวพุธยี่สิบสี่พฤศจิกายนเพื่อนการงานการสังคมนะ ก็เป็นคนเชี่ยวชาญชำนาญช่ำชองจากงานทางด้าน สุขภาพและ นำรายได้แบ่งการกุศลลงตัวเลยค่ะ อันนี้มาดูที่ Why นะคะ หลังจากที่รู้แล้วค่ะ วัตถุนิยมสิ่งของปรารถนาอยากได้อะไรนะ มีทั้งคนที่ทำสำเร็จแล้วกับบางคนที่ยังไม่สำเร็จนะคะ Why วันสำคัญของชีวิตคือวันที่รู้ว่า เราเกิดมาเพื่อสิ่งใดนะ อันนี้ความอยากได้อยากมีอยากเป็นอะไรนะ ก็ใช้แสงอดออกมานะคะ อย่าเก็บข่มเอาไว้ค่ะ เป็นการเริ่มต้นที่โอกาสก็จะได้ เริ่มต้นด้วยประสบการณ์นะ การค้านะ งานออนไลน์ งานเกี่ยวข้องกับเอกสารนะคะ เจรจาการค้า งานนี้ก็ Why อ่ะ เริ่มต้นได้เลยค่ะ อันนี้ถ้าแต่งงานแล้วมีบุตรนะคะ เริ่มฉลองค่ะ อ้าว อะไรล่ะเนี่ยนะ ความประมาทค่ะ คือหนทางของชีวิตนะ เริ่มต้นได้เลยค่ะ ปรารถนานะ ราหูอรินะ ถ้ามีอุปสรรคเนี่ย ต้องเหนื่อยนะ ไม่มีอะไรที่ได้มาโดยง่าย เริ่มต้นได้เลยค่ะ สำหรับคนที่เริ่มต้นแล้วสำเร็จค่ะ สำหรับคนที่ยังไม่เริ่มนี้นะ ก็ต้องใช้ประสบการณ์นะ ในคนที่สำเร็จแล้วก็ได้พบกับเพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้าม มีโอกาสเป็นชาวต่างชาติ เป็นพ่อค้าแม่ค้า เหมือนถูกหวยรวยเบอร์รางวัลที่หนึ่ง ให้ของขวัญรางวัลกับชีวิต อ่ะ อันนี้ชาวตุลเองเลย มีคนใจดี อบอุ่นใจดี มีเมตตา อาหารการกินอุดมสมบูรณ์ การศึกษาดี ความรู้ดีนะ มีพรหมวิหารธรรมนะคะ เป็นคนที่ได้รับตำแหน่งหน้าที่ การเงินนี้ก็มั่นคงนะคะ อืม ได้ลาภผลจากเพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามสนับสนุนค่ะ ได้พบกับเนื้อคู่ค่ะ คู่ต่างถิ่น ได้ร่วมการค้าอยู่เคียงข้างกันนะ ภายภาคหน้าได้เป็นหญิงเป็นคุณหญิงคุณนายคุณชายได้เติมเต็มพรหมวิหารธรรมนะคะ ได้รับของขวัญของรางวัลให้กับชีวิต ก็ได้เดินหน้าทำการค้าเคียงข้างกับคนรักคู่รักติดต่อค้าขายโฆษณาประชาสัมพันธ์กับคนหนทางไกลค่ะ สำหรับคนที่ทำสำเร็จแล้วก็เริ่มต้นทำการค้าด้วยเลือดลมขยันในมุ่งมั่นเดินทางไกลติดต่อเลือดลมดีค่ะ กับการเริ่มต้นทำด้วยรัก และเลือดลมแข็งแรงกับหุ้นส่วนคู่ค้าสำหรับคนที่ยังไม่เริ่มเลยนี่ก็ต้อง รู้คุณค่าที่ตนเองมีนะความรู้ดีการศึกษาดีนะคะภายภาคหน้าจะได้เป็นใหญ่เป็นโตค่ะ มีคนสำเร็จแล้วก็บางคนที่ยังไม่เริ่มต้นลงมือทำนะคะยังคง หงุดหงิดฉุนเฉียวง่ายนะคะต้องเรียนรู้ที่จะ อย่าทำอะไร ตามอารมณ์ค่ะ เริ่มต้นด้วย เปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยน ยินดีสำหรับคนที่สำเร็จแล้วกับการได้ รู้จักตัวตนของตนเองนะคะ และทำไมนะคะ นี่ชาว ตนเองเลยค่ะได้เปลี่ยนแปลงแล้วก็จะได้พบกับ ความรุ่งเรืองมีการเงินใช้สอยสบายมือนะ เป็นคนที่ได้รับการสนับสนุนจาก คู่ครองคนรักค่ะ โชคดีค่ะ